The Truth เจาะลึกจริง
มาติดตามสถานการณ์กันค่ะ หลังจากที่ทางด้านของม็อบราษฎรนะคะประกาศรวมพลค่ะในเวลาช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่สกายวอล์กแยกประทุมวัน พอถึงช่วงพลบค่ำค่ะ ก็มีมวลชนทยอยมาร่วมการชุมนุมประมาณเกือบ ห้าร้อย คน ซึ่งแกนนำก็มีการผลัดกันค่ะขึ้นปราศัยเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ และในงานนี้ค่ะทางด้านของแอมมี่เดอะบัตเทิลบูค่ะ ผู้ต้องหาในคดีเผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมค่ะแล้วก็หมิ่นสถาบันเบื้องสูงได้มาร่วมขึ้นเวทีม็อบด้วยค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะได้มีการบอกว่าคิดหนักในการออกมาเคลื่อนไหวและอาจจะไม่มาร่วมม็อบค่ะ หลังจากที่มีคลิปเสียงแฉแม่ยกม็อบและก็ท่อน้ำเลี้ยงสามนิ้วว่าหลอกเงินบริจาคประชาชนและก็มีการแตกคอกันโดยทางด้านของแอมมี่เดอะบัตเทิลบูค่ะก็ได้มีการขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีค่ะและก็มีการเล่าเรื่องราวในเรือนจำพร้อมทั้งค่ะยังมีการบอกอีกว่าผลงานเพลงของตนเองเพลงหนึ่งนั้นเป็นเพลงป๊อปที่ถูกแจ้งมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และก็ได้มีการขับร้องเพลงนั้นให้กับมวลชนได้ฟังกัน ซึ่งทางด้านของกลุ่มมวลชนค่ะก็มีการร่วมขับร้องและก็มีการโห่ร้องขับไล่นายก อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าตัวบอกว่าวันนี้ได้ออกมาเจอมวลชนเหมือนมาเติมพลังให้ตัวเอง และก็ยังมีการยืนชูสามนิ้วค่ะก่อนที่จะลงไปจากเวที
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ